อ้าวทำบุญน้ำใจก็เฮ้ยดีมีแห้งเด้อเฮาลำเฮาโลยเด้อหาเงินได้มือกำหาข้ามได้มือโกมหอบกินหอบทาน นอนรับเขาได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนฝ่ามือเขาได้แก้วมณีโสดโทษหายาฟานมันหายามาเวทเด้อนอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านข้าวเข้าสู่กระเป๋าทุกมื้อทุกวันเด้อลำโลยลำโลยตื่นมื้อเช้าอัดเขาได้กบเอาเงินเอาข้ามเด้อมีความสุขความเจริญมันยืน
สาธุครับแม่สาธุสาธุ ครับ คำอวยพรนะครับจากคุณยายอุ่นเนาะ
ยายอุ่น
คุณยายอุ่นนะครับร่วมโมทนาบุญ
เดินทางปลอดภัยด้วยค่ะ
ด้วยกันด้วยกันนะครับ
วันนี้ก็ยายกันเอาไปโมทนา
กาได้ครับ
เอาไปทำบุญด้วยกัน
ด้วยกัน
ให้อุ่นน่ะแล้วมีเงินน่ะล่าฝากซื้อ
ครับ
แล้วบอก
ครับ
ได้แล้วบอก
ครับผมได้แล้วได้แล้ว
ทำบุญน้ำใจก็เฮ้ยดีมีแห้งเด้อเฮาลำเฮาโลยเด้อหาเงินได้มือกำหาข้ามได้มือโกมหอบกินหอบทาน นอนรับเขาได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนฝ่ามือเขาได้แก้วมณีโสดโทษหายาฟานมันหายามาเวทเด้อนอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านข้าวเข้าสู่กระเป๋าทุกมื้อทุกวันเด้อลำโลยลำโลยตื่นมื้อเช้าอัดเขาได้กบเอาเงินเอาข้ามเด้อมีความสุขความเจริญมันยืน
สาธุครับแม่สาธุสาธุ ครับ คำอวยพรนะครับจากคุณยายอุ่นเนาะ
ยายอุ่น
คุณยายอุ่นนะครับร่วมโมทนาบุญ
เดินทางปลอดภัยด้วยค่ะ
ด้วยกันด้วยกันนะครับ
วันนี้ก็ยายกันเอาไปโมทนา
กาได้
เอาไปทำบุญด้วยกัน
ด้วยกัน
ให้อุ่นน่ะแล้วมีเงินน่ะล่าฝากซื้อ
เดี๋ยวผมเอากลับมา เอาใหม่ด้วยยายอุ่นเนาะยายอุ่นครับ อันนี้ทำอะไรนะยายอุ่น
อันนี้บอก
เจ้าเอ็นนั่นเลยส่ง
ทำอันขันบักเบง
ขันบักแดง
อันตั้ง
จะไปเอาพระอันแก้วมรกตขึ้นผาเอก
พรุ่งนี้บอก
จ้า
เมื่ออื่นเนาะ
จ้า
เอาฝากเชิญชวน ฝากเชิญชวนพี่น้องมาร่วมงานหน่อย
ค่ะ
มาทำบุญบ้านกอก
นี่
พี่น้องกันอยู่ไกลอยู่ไกลกันมีเว้าอันอยู่บ้านโกโก้มีเว้าอยู่ไกลอยู่ไกลก็เฮาว่าทำบุญน้ำกันถ้าอยู่ใดถ้าว่าขึ้นไปทำพระเอกนะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
อยู่ทางนี้นะ
ที่ลุงพลไปสาบานน้ำนะ
ครับ ฝากเชิญชวนเนาะอันนี้ ทำมาติดจักโมงแล้วยายนี่
แล้วเรา4 โมงเช้า
แล้ว4 โมงเช้าเนาะ
ค่ะ
อ๋อ ใครเนี่ยมีผ่าเนาะอยู่เนาะพอได้อุ่น อันนี้คุณยายอะไรเนาะอยู่เนาะ
นี่ยายกอง
ยายกอง
ยายกอง
ครับกับอีกคนนึงเลย
ยายร่วม
ยายร่วมเนาะ
ที่พูด
เดี๋ยวนี้เป็น
ยายลมนะ
เป็นดารากันหมดแล้วเดี๋ยวนี้
เป็นดาราหมดแล้วที่ ยายอุ่นพระแห่งดาราบ่ ออกตลอดบ่
ยายอุ่นนี่ออกเรื่อยเนาะ
จ้ะโอ้เลยแล้วคำสัมภาษณ์อยู่เลย
ครับ
จนว่าบริหารอันเว้ากับมาถามอยู่
เมื่อก่อนผมเห็นไอ้
แต่มัน
ยายอุ่น
ค่อยว่า
ขี่รถเครื่องเหรอ
มีเก่ง
จ้า
แม่นละ
เออไหนล่ะอยู่ไหนล่ะ
สามล้อ
อ๋อรถเครื่องส่วนตัวเนาะ
โยกไปแบบนี้ได้มี
เออ
สายเกินได้
ได้ออกกำลังกายด้วยเนาะ
กำลังกายด้วย
แต่ยายนะมันเป็นกระดูกทับเส้นกระดูกเสื่อม
ดีแล้วยัง
ยังไม่หายดอก
ยังว่าหายดีเนาะ
มันหลังมันก็ขมย่างไปก็ต้องใส่ข้อเท้าเนาะ
จ้า
ข้อเท้า FC คนเอามาให้นะ
ไหนล่ะ
ข้อเท้านั่นนะ
อ๋อนี่ข้อเท้า
เออ
โอ้อันนี้เขาเรียกข้อเท้าเนาะ
เออ FC คนเอามาให้
FC ครับ
ประเทศอันคือว่า
จากไหนนี่
มาจากประเทศคนรู้สวีเดนบอก
สวีเดน
เออหรือสเปนบ่สวีเดนเนี่ย
อ๋ อสวีเดนเนาะสวีเดนน่าจะเป็นสวีเดน เบาดีนะครับ
เอามาสองอันตัวนึงนะมันเป็นไม้ซัก
อืม
ตัวนี้นะมันเป็นเหล็ก
อันนี้เป็นอลูมิเนียม
เออเป็นลูมิเนียม
เบาดีเนาะ
จ้า
จะได้บ่หนัก
ยายก็ใช้ตัวนี้แหละตัวนั้นก็ยายไม่ค่อยใช้ดอก
ตัวนั้นมันจะหนัก แต่มันกะตัวนี้มันจะเบาสำหรับเรา
จ้า
ใส่บ้านนี่เหรอบ้านคุณยาย
บ้านยายอยู่นี่
บ้านยาย
อยู่ตรงนี้เนาะ
จ้า
โอ้ไปเตาอบอุ่นเนาะนี่เนาะ
มันหกเด้ออันนี้นะเป็นบ้านของลูกสาวอันนี้นะ
บรรยากาศ เออบรรยากาศดีบรรยากาศดีครับ
เขาบ่ได้มา
ไฟ Channel เป็นภาษาอังกฤษตัวใหญ่ แต่ตัวนี้ ลงไว้หลายคลิปอยู่ตัวนี้นะประมาณ10 กว่าได้ที่จริงเขาว่าต้องลงหลายๆลงดุๆนะ คอยให้มีได้เวลาเห็นบอกมือนี้ก็ไปผมนะแกผมอ่ะเมื่อแต่เท่านี้นะ
อันนี้ช่องอีกช่องหนึ่ง กล้องช่องอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
ของผมภูหินเหล็กบ้านกกอกภูหินเหล็กไฟ Channel ครับผม
เอาก็ฝากกันไว้เนาะ
ครับฝากติดตามฝาก
มือใหม่หัดขับ
มือใหม่ คุยก็ไม่เก่งพูดก็ไม่เป็น
มือใหม่หัดขับนะคะ
อืมเอา
ติดตามกดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ช่องบ้านกกอกภูหินเหล็กไฟ
บ้านกกอกภูหินเหล็กไฟแล้วก็อย่าลืม
คนแรกนะคะที่ทำ
ครับ แล้วก็ ฝากช่องผมด้วย
อ๋อฝากช่องพี่ด้วยนะคะ
บั้งไฟ Channel เนาะ
บั้งไฟ Channel นะคะ
มาจากยโสธรเลยครับถ้าบั้งไฟนี่ขึ้นชื่อเลยครับ
ค่ะ
ของยโสธรครับ บ้านของใครพี่หม่ำจกมก
พี่หม่ำพี่หม่ำ
ครับผมพี่หม่ำ
ไปตรงนั้นก็ไปดูอาคารพญานาค
ครับผม
อาคารพญานาคอาคาร
ครับ
พญาคันคากเนาะ
ครับสุดยอดนะบ้านพี่หม่ำนี่
โอเค
คือ เขาจะทำอะไรหลาย ๆ อย่างออกมา ได้แบบให้ คนแบบยังไงล่ะติดตามอยู่ตลอดนะพี่หม่ำอะ
ครับผม
โอเคครับผม
โอเคโอเคครับพี่
ครับ
มันร้อนเครื่องก็ร้อนเร็วๆเนาะ
เร็วแล้ว
เครื่องร้อนเร็ว ก็
ยายก็เอาผ้าอันนี้แล้วมาเอ็นอันเพดาน
มาเจอยายอุ่นทั้งทีเดี๋ยว ไปขอ ใกล้ชิดยายอุ่นหน่อย
เอามา
เดี๋ยวตัดแล้วเอามา
นั่นล่ะ
นี่เลย
เออไว้
เอามาไหว้ดอมึงของคุณสมัครตัวลง
กันมาบ่ลงไปเอา
ข้างหน้าเป็นอันภูเหล็กไฟเนาะทางโน้นเนาะ
จ้ะ
ภูเหล็กไฟ
โอ้ยอันนั้น
นั่นละภูเขาหินเหล็กไฟกัน
เออ
มานะเขาขออีบุญสูง
ภูหินเหล็กไฟหรือภูเหล็กไฟ
ภูเหล็กไฟ
ภูเหล็กไฟเนาะ
แต่ก่อนผู้เฒ่าโบราณเขาเอาหินมาต่อย
อืม
เป็นไฟ
อ๋อ
สมัยแต่ก่อน มันก็ได้โบราณ
เขาเลยเอิ้นว่าภูหินเหล็กไฟ
ภูหินเหล็กไฟอ๋อที่มาเนาะ
หินเหล็กไฟ
ครับ
น้องไปเสีย
สามคู่ยา
แมนเอ็ดเลย
มีเพื่อเอส
เอ็ดเลย
อะไรแบบนี้
อันนี้
ไม่ได้เวลามา
เอ็ดโล
สวยสวย
มีแม้แต่มือที่ว่าสองสามมื้อหรือมี
เอ็ดโลสวรรค์นั่นเอง
เห็ดไม่สวย
เอ็ดโลเอ็ดโลแล้ว
เดี๋ยว
ยายอุ่นจักกิโลขึ้นไป
คือยัง
ขึ้นไปผาแอก
ภูผาแอก
2 หลักกิโล
สองหลักเดินขึ้นแม่นบ่
เดินขึ้น
เอารถขึ้นไปที่วัด
เวลา
รถเอาไปจอดได้เอาไปจอด
เอารถขึ้นไปจอดที่วัดของอาจารย์บุญมาแล้วก็เดินขึ้นไป
จากรถจอดขึ้นไป
จาก
จักสองหลักบ่
ไม่ถึงหรอก
แม่ทิน มันผาแอเฮาสักโล
ประมาณโลกว่าๆครับจากวัดขึ้นไปนะ จากวัดบ้านขึ้นไปจากตีนที่ว่ารถจอดที่ยางขึ้นไปประมาณโล
นี่ ฮะ
ประมาณโลครึ่งประมาณนี้แหละครับ แต่มันถ้าผู้เฒ่าก็คือสิขึ้นยาก
บ่ายสอง
ย่างยายอุ่นเนี่ยก็สิขึ้นบ่ได้แล้วครับ
ไม่ได้นะ
ขึ้นไม่ได้
ไปบ่เทิงแล้วครับ
อุ่นนะ
มันสั้นครับมันสั้น
แต่ก่อนก็ยายก็ไปอยู่เนาะ เดี๋ยวนี้ยายไปไม่ได้แล้ว
หญิงอ้ายก็คือว่าจะ
บ่าย
โอ้ผมก็มีใบทะเบียนซื้อสองสองอะไรสองเซาเซาเซาเจ็ด
จะไปเอา
ใบสองเซาเจ็ด
โรงเรียน
โรงเรียนอยู่ใส่โรงเรียนฮะนี่เหรอโอ้ตรงนี้เขาโรงเรียนเลิกแล้วมันบ่ อันนี้เลิก
ไม่มีโรงเรียนเอ้ยไม่มีเด็ก
ล้างแล้วนะ
ใช่ไม่มีเด็กเรียน
นี่เก็บอัน
กกตูม บัดที่นี่
เก็บเชือกอันคู่นี่
แล้วบัดถ้าจะไป
อย่างอันนี้มันอ้ายไปตลอด
ไปในมกไปเส้นนี้บ่
จมบ่ได้
ไปเช่นนี้ละจ้ะ
เออเส้นนี้เนาะ
เช่นนี้ละ
ตะกี้นั้นแล้วมักเอ็มร้อย
ฮะมักไปสกุลทองหลายสกุลมันคือไกลกว่า สกุลนั้นไกลกว่ามุกไกล
อันนี้นะ
ไกลกว่า
ไกลกว่าสกล
ไกลกว่าสกล
เออเนาะที่จริงมุกน่าจะใกล้เนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวจะได้แวะไปรับลูกทางโน้นเสร็จเลยนะ